สวัสดีเพื่อนๆชาว Top Eleven นะครับ วันนี้ก็ กลับมาสู่ ไอ ดี เจ้าพญาจักรีนะครับ วันนี้ก็ วันศุกร์ ใช่ไหมวันศุกร์หรือวันพฤหัสวันพฤหัสนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ ก็จะเป็นศุกร์เสาร์ สองวันสุดท้ายที่แข่งสมาพันธ์นะครับ แล้วก็จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะครับ แล้วก็จะมาให้ดูว่าเออเนี่ย ตอนนี้นะพลังเราอยู่ที่ร้อยสามสิบนะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยเราจะฝึก ก่อนก่อนที่เราจะ จับคู่สมาพันธ์ผมเอานักเตะไปฝึกไว้ แล้วมันเสร็จประมาณ ดูตรงนี้นะ ดูตรง training นะ อ่า training แล้วก็ดูตรง report นะฮะ อ่าเนี่ยอ่ามันไม่แจ้งเวลาเว้ย ก็คือมันฝึกเสร็จประมาณ วันนี้แหละ ฝึกเสร็จวันนี้ แต่ว่าก็คือหลังบ่ายสามนะครับ พอฝึกเสร็จหลังบ่ายสามแล้วมาดูจับคู่สมาพันธ์ มันร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ พอจับคู่สมาพันธ์เสร็จระบบมันจะ มันจะเรียง อ่ามันยังสลับคู่ไม่ได้เนาะต้องรอประมาณตีหนึ่งนะตีหนึ่งตีสอง นะครับ ก็อ่ะ เอาง่ายๆนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราพลังก็เนี่ยมันจะโชว์จอประมาณนี้นะครับ ซึ่ง จริงๆอ่ะเราพลังอยู่ประมาณ ที่เท่าไหร่นะ ประมาณที่ ที่สองที่ที่สามที่สี่นะของทีมนะ อ่าประมาณสามสี่ของทีม พอเราเอานักเตะไปฝึกปุ๊บ อ่า ranking มันจะอยู่ประมาณที่สุดท้ายนะครับ คือพลังมันจะน้อยสุดในสมาพันธ์นะครับ จะทำให้ระบบรวนหมดเลย <laughs> แล้วเราก็จะเจอคู่แข่งที่มันง่ายขึ้นนะครับ อ่าอย่างอย่างทีมตรงข้ามเนี่ย อย่างทีมตรงข้าม อันนี้คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราก็พลังเยอะนะ เออไม่ใช่แค่ผมนะ อ่าอย่างดูเฉลี่ยนะ ของเขาร้อยสามสิบสามจุดเจ็ดนะ อ่าของผมทีมผมอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์นะ อ่าประมาณนี้นะ อ่าก็พลังน้อยกว่าประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่ะ ทีนี้พอมาเรียงเสร็จปุ๊บ เจอคู่ที่น้อยที่สุดก็น่าจะเป็น คนไหนวะ อ่าอ่า น่าจะเจอคนนี้ อีล็อป อ่าร้อยสามห้าประมาณนี้นะ โอเค อันนี้คือแบบแค่ตัวอย่างนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะชนะไหมนะ อ่า ร้อยสามห้านะ โอเค เข้ามาในระบบสามหนึ่งห้าหนึ่งนะ อ่า โอเค ทีนี้ผมทำไง คือผมอะ เวลาทริคง่ายๆนะแบบบางทีมันอาจจะไม่จับเจอประมาณประมาณผมนะ อาจจะไม่เจอตึงประมาณผมนะ คือมัน การจับคู่สมาพันธ์อะมันอยู่กับเพื่อนร่วมทีมด้วยอ่าอย่างเพื่อนร่วมทีมเนี่ยพลังของเราเนี่ยพลังเยอะร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดเนี่ย ของเรามันร้อยสามสิบใช่ไหมแต่ความจริงคือ ในจออ่ะในจอในตอนเนี้ยมันโชว์ประมาณร้อยยี่สิบนะครับร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบนะ เออก็คือเราเอานักเตะไปฝึกใช่ไหม ทีนี้มันมันไม่ได้บอกนะว่าเรา เอานักเตะไปฝึกแล้วเรา quality หรือ overall เหลือเหลืออยู่ประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบเงี้ยมันก็จับคู่ร้อยสามสิบเหมือนเดิมแหละแค่เวลาการเรียงอ่ะมันเรียงของเราอ่ะไปอยู่อันดับสุดท้าย อ่าก็คือเพื่อนจะเจองานหนักขึ้นแล้วเราแต่เราเจองานง่ายขึ้นเข้าใจปะ เออ ทีนี้ผมทำไงผมยังมีทริคอีกนะ ผมก็ไปรับนักเตะมา อ่าผมว่า จากอ่า draw frenzy นะผมจะเก็บไว้พวกนี้ผมยังไม่กดรับทันทีนะ อ่าอันนี้มันจับคู่สมาพันธ์เสร็จแล้วผมก็จะกดรับนะเนี่ยผมจะให้ดูว่านักเตะผมอะความจริงอะมันคือหนึ่งดาวนะ ส่วนใหญ่ผมจะเอาหนึ่งดาวมาไว้ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ย ก็คือมันจะไม่เต็ม มันจะไม่เต็ม ดาวทุกที อ่าอ่า อันนี้ลองใส่เข้าไป เป็นร้อยสามหกจุดสามเห็นไหม อันนี้คือ full team ผมร้อยสามหกจุดสาม แต่ว่าผมต้องเอาตัวนี้มาใส่เพราะว่า เพราะว่ามันอายุยี่สิบ ผมต้องทำ quest อายุยี่สิบสามตัวนะ เนี่ยไอ้ quest สมาพันธ์ตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ Association เนี่ย แล้วก็มาตรง Association Road อ่าผมยังเหลือเนี่ย quest เนี่ยผมยังทำไม่ได้เนี่ยสกอร์สี่ลูก จากเด็กอายุยี่สิบหรือว่า เออไอ้นั่นผมผ่านไปแล้วนี่หว่า นี่อายุยี่สิบลงสามนัดเนี่ยไหนวะ เนี่ยเนี่ยผ่านละร้อยห้าสิบแต้มนะ มันเหลือของรางวัลอะไรวะอ๋อเหลือ Elite Book อันนี้ ก็ดีไหมก็ดีนะ อ่าก็ทำหน่อยก็ได้ทำได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะของรางวัลสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าของที่เราอยากได้ก็คือแต้มสมาพันธ์เนาะเราก็โอเคละแล้วก็ทำได้ดีที่สุดละนะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะไม่ได้แบบในเล่นสมาพันธ์ไม่ได้แบบ เราเก่งคนเดียวแล้วจะได้นะเพื่อนร่วมทีมเราได้ด้วย แล้วก็มาเช็คว่าชนะหนึ่งแมตช์ก็มีโอกาสนะแค่นัดเดียวชนะสองแมตช์สี่ประตูอันนี้ยากหน่อยสี่ประตูมันยากนะ Goal difference แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไร Start สองแมตช์ with five player standard อันนี้น่าจะได้นะ Play style เรามีอยู่แล้ว สกอร์สิบแปด เอฟ เอ point inside อ๋อทำแต้มสิบแปดแต้มเหรอ มันเหลือนัดสุดท้ายแล้ว ยังไงมันก็เป็น Single เอฟ เอ Tournament นะ อ่า ก็คือสี่นัดสุดท้ายแล้ว ราว ราวสุดท้ายแล้วนะ มันก็มีโอกาสอยู่นะ ไม่ได้ยากนะ quest เนี่ย แล้วก็ win ห้าแมตช์ สาม more goal คล้ายๆกับสี่แมตช์นะ อาจจะยิงสี่ลูก ต้องยิงสี่ลูกประมาณสองนัดอะ ก็จะได้ทั้งสอง quest อืม ถ้าสาม ถ้าสามลูกก็จะได้แค่ quest เก้าสิบ ถ้าสี่ลูกก็จะได้อีก ร้อยหกสิบห้าด้วย เป็นเก้าสิบบวกเจ็ดสิบห้า เป็นร้อยหกสิบห้า Assist one time player โอ้ อันนี้กี่ดาววะเนี่ย เจ็ด เกือบแปดดาวนะ มีไหมวะ <laughs> เช็คแป๊บหนึ่ง ประมาณร้อยหกสิบอะ กดดูตรง ตรงนี้เลย อ๋อมีอยู่นะนี่ เรามีอยู่ร้อยหกสิบอยู่ตัวนึง ร้อยห้าสิบสี่ ก็จะประมาณร้อยห้าสิบนะ เพราะมันครึ่งดาวอะ คิดว่าร้อยห้าสิบบวก อืม ตัวนี้น่าจะได้ ถ้า assist ก็มีลุ้นอยู่นะ หรือปักเกอร์ ปักเกอร์ถึงร้อยห้าสิบไหม ปักเกอร์ร้อยสามสี่ ไม่ถึงนะ โอเค quest ไม่ยากมากนะ อืม quest ไม่ยาก เนี่ย ไอตัวเนี้ยยากเนี่ย สกอร์สี่ลูกเนี่ย กับเด็กอายุยี่สิบ คือผมจะเปลี่ยนออกไง ผม ผมเอาเด็กอายุยี่สิบลงอ่ะ เอาไปทำ quest ตอนแรกอ่ะ เนี่ย เนี่ย แล้วผมก็จะเปลี่ยนออก ผมไม่ได้เอามันเล่นไง เนี่ย พอเอามันลงให้มันแบบ เนี่ย balance ผมก็จะเพิ่มมา เก้าจุดเก้า จาก เก้าจุดแปด อันนี้ใช้ ใช้ได้นะ เก้าจุดแปด เออ พอๆกันไม่ต่างมาก โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปรับนักเตะมา รับนักเตะมา Draw Frenzy ก็เล่นไปหมดแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย รับเลย ส่วนใหญ่มันก็จะได้ประมาณ ร้อยยี่สิบสี่ นะ ตัว เอ็ม ซี เนี่ย ถ้าเป็น ดี ซี มันก็จะเป็น โอ้ ได้มา ร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เหรอ แย่จังวะ <laughs> หกดาวอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะได้ประมาณ ร้อยยี่สิบสี่ นะ อ่า เนี่ย ตัวเนี้ยมาตรฐาน จูริโอ โรเบิร์ต โอเค ก็จะ ก็จะรับให้หมดเลยนะ เพราะว่ามันวันสุดท้ายแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะขายตัวเมื่อกี้ก่อน ตัวที่มันดาวน้อยนะ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ อ่า ก็จะรับตัวนี้ ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้รับแล้ว ก็ขายไปเลย เพราะว่าทีมเรามันอยู่ประมาณประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เอาแบบบาลานซ์ดาวใกล้ๆกันมันถึงจะใช้ได้นะ โอเค โอเค พอเราเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะทำ เลือกหกตัวนะ ที่เราจะเก็บไว้ฤดูกาลหน้านะ หกตัว เราจะเลือกนี้ อ่า ตัวที่ดาวใกล้กันนะ คือโทเรโต้กับปาร์เกอร์น่าจะเก็บไว้นะ เพราะว่าเป็นตัวปั้นนะ โทเรโต้นี่ปั้นได้ อายุยี่สิบสามก็ยังพอดันได้นะ ฤดูกาลหน้ามันจะเหลือร้อยประมาณ ร้อยสามสิบสี่ อ่า ร้อยสามสิบสี่ อันนี้ก็จะเหลือร้อยสิบ ร้อยสิบสี่ อ่า ก็คือ ทีมเราก็จะเอาปาร์เกอร์เป็นตัวตั้งนะ ประมาณ อ่า ถ้าเอาตอนนี้ก็จะประมาณร้อยสามสิบสี่ สามห้า ร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะ ให้มันเหลือร้อยยี่สิบ โอเค ก็จะเป็นโทโต้ ปาร์เกอร์ พีช มันเพียช มันเพียชเหลือเท่าไหร่ มันเพียชก็คือร้อยสามสิบสี่นะ แล้วก็ฮัน ซือโอฮัน ก็ร้อยสามสิบสาม เดี๋ยวนะ เอาออกได้เลยนะ เอาเอาตัวหนึ่งดาวไปแทนก่อน
มันต้องปฐมพยาบาลก่อนอันนี้ต้องเข้าใจญาตินะเนาะเพราะเด็กเพิ่งอายุสิบหก
ก็ตัวนี้
ล่าสุดคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ทั้งหมด
ไม่ได้ใช้
ตำรวจบอกว่าทราบมือปืนสองคนผู้ต้องหามาอีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือบอม
ก็เอา
ธนวัฒน์ เอ่อขออภัยทราบมือปืนก็คือธนวัฒน์คนยิงแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือฟลุ๊กพิชิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยมีที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยแล้วก็มีการทิ้งมือปืนกระบอก โดยวันนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดคุณผู้ชมครับ ทางทีมข่าวของเรา พยายามเปิดภาพตอนจับสิฮะ มันจะมีภาพที่ตอนเขาล็อกตัวเนี่ยเออเนี่ยฮะขึ้นมาเป็น เยาวชนอยู่ใช่ไหมแล้วก็ปิดหน้าปิดตา จะเป็นภาพตอนมือปืนเนี่ย
แป๊บนึง
มาเป็นภาพนิ่งเอาขึ้นมากันเป็นจอที่สอง โดยวันนี้หลังจากเกิดเรื่องขึ้นคนตายสิบหกไอ้คนยิงอายุสิบเจ็ดและสิบแปดนี่ครับอันนี้คือตอนล็อกตัวเป็นคนปืนนะ
โอเค เดี๋ยวนะ
วันนี้ทางทีมข่าวของเราเดินทางไปวัดวังทับไสเป็นที่จัดงานศพเด็กสิบหกเราได้คุยกับเพื่อนของคนตายเพราะอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ลองเรียงดูก่อน ปาร์เกอร์มัน ตำแหน่งเดิมเป็นดีมสี่
ก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเขาขี่รถไปกับคนตายเขานั่งกันมาอ่ำสามคนตายเนี่ยนั่งกลางนะพอมาถึงถนนจุดที่เกิดเหตุบังเอิญว่าเพื่อนหนึ่งในสามนั้นปวดฉี่ก็เลยจอดรถลงข้างทางจังหวะที่ฉี่กันเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ขี่รถกันมาเรื่อยๆ
อ๋อ
สักพักหนึ่งไปเจอกับรถมอเตอร์ไซค์กลุ่มใหญ่หกคัน เห็นบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมือปืนเขาจำหน้าได้
อันนี้เป็นตัวยืมนะ เราก็จะปล่อยทิ้งนะ
โม่มาจ่อ
จบฤดูกาลนะ
เพราะแสดงว่า
ไอตัวที่ผมเอาออกคือเอามาไว้สำรองคือผมจะไม่ใช้นะ
ว่าน้องกัฟธนโชติพยายามจะกระโดดหนีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
แต่ปรากฏว่านัดแรกเนี่ยไม่ออกกระโดดลงจากรถแล้วนะ ยิงปืนใส่นัดแรกไม่ออกนัดที่สองค่ะ ปรากฏว่ายิงไปโดนธนโชติเต็มๆจนกระทั่งล้มเด้งลงจากมอเตอร์ไซค์ก่อนที่กลุ่มของคนก่อเหตุก็คือธนวัฒน์เนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไป ถามว่าไผ่เนี่ยเพราะว่าไผ่ในเหตุการณ์เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
กี่ตัวแล้วเนี่ย
นะคะบอกว่า
หนึ่งสองสาม
เขาก็บอกว่ามันมาจากปัญหา
อันนี้ซานโต ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย ใช้นักเตะของ Fast and Furious นะ เอาไว้นะนี่
ที่ผ่านมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า ตอนนี้ห้าตัวนะ
ปรากฏธน
เซนเตอร์ไม่มี
ไปบ่อนก็ไปพบกับ
อ่าอันนี้ผมปั้นตัวนี้ไว้
เอาย่อๆเลยคุณผู้ชมฮะคือธนโชติหรือกั๊กเนี่ยนะคนตายเขาบอกก่อนหน้านี้เคยโดนประกบยิงมาแล้วนะแต่ครั้งแรก
ผมปั้นตัวนี้ไว้ คามอฟ
ว่าจะเป็นฝีมือบอมด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ธนโชติเคยโดนลอบยิงมาแล้วหนึ่งครั้งก่อนหน้านี้ฟังเสียงเพื่อนครับ
เอาไปเลยเรา
เห็นบอกว่ากั๊ก
กี่ตัวแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคเลโต้เราไม่ใช้นะ มันเกินเลโต้เราปั้นไว้หรือเปล่าวะ โอ้ปั้นนะเนี่ยเจ็ดตัว อืมอายุอายุน้อยด้วยดิ แต่ไม่มี อ๋อมีสไตล์ด้วย สไตล์ก็ใส่ละ skill ก็ใส่ละ อืม ได้อยู่นะ ค่า stat ค่อนข้างโอเคใช้ได้อยู่นะสองร้อยสวยอยู่ อ่ะแล้วก็จะเก็บเลโต้ไว้ด้วยนะ ความจริงผมก็ไม่ได้ fix ว่าผมจะเก็บห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวอะไรเงี้ย ไม่ได้มีผลอะไรมากนะ
เสื้อเนี่ยน่าสนใจ
อืม ถ้าผมเก็บไว้เยอะ ผมก็จะเหลือช่องว่างไว้เติมนักเตะอยู่ อ่า เป็นเซนเตอร์สองตัวกับ เอ็ม ซี สองตัวนะ ก็เป็นสี่ตัวเนาะ
มันก็เลยลากปืนมายิงทิ้ง
อืม
ล่าสุดมันมีคลิปเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าก่อนที่กั๊กจะตายใช่ไหมไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆ
โอเค ประมาณนี้
คำถามก็คือคน
อ่ะลองเรียงดูนะ
เก่าเอาง่ายๆแล้วคนรักเก่าก็รำคาญไอ้
อันนี้เท่าไหร่
เอาเสื้อเข้าไป
อ่ะลองดูอีกรอบหนึ่งอันนี้ร้อยสามสี่นะ
เกินเนี่ยนะฮะต้องเอาชีวิตไปแลกอะไรกับเรื่องพวกนี้เอามีเสียงไหมมีก็เปิด
อันนี้ร้อยสี่สิบ อันนี้ยังไม่ทำเขาเรียกอะไร ยังไม่ทำ rare นะ คือถ้าทำ rare มันก็จะประมาณร้อยแปดสิบนะ เออ คือตัวพวกนี้ผมเคยทำ rare มาแล้ว อัดอัดไปร้อยแปดสิบแล้วก็มันจะเด้งขึ้นเป็นแหละ tier rare นะ อะไรอย่างเงี้ย elite ซึ่งผมต้องเติมตังค์นะ อ่า มันจะได้ฟรีแค่ rare นะ ถ้าอยากได้มากกว่า rare ก็คือ elite เนี่ย เราต้องเติมตังค์เข้าไป ใช้ตังค์จริง ซึ่งผมไม่ได้จะเติมนะ
นี่เราก็ถาม
อืม
บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม่บอกวันนี้มา
ทอเรโต้นี่เราจะไม่ปั้นขึ้นนะ มันร้อยห้าสิบสี่แล้ว ปาร์เกอร์ อะไรก็คือเราจะดันให้มันประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ ห้า ร้อยสามสิบห้า อ่า มีร้อยสามสี่สองตัวละ อันนี้ร้อยสี่สิบก็คือเกินนะ อ่า ก็คือโอเคมาตรฐาน อ่า อันนี้หันร้อยสามสิบสาม อันนี้ได้อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คามอฟเท่าไหร่ คามอฟร้อยสามห้า อันนี้สอง skill แล้วด้วย โอเค ฟอร์มดีไหมวะ ทำไมเราปั้นตัวนี้วะ อืม แปดสี่ตัว ก็ได้อยู่นะ มันไม่ค่อยได้ลงนะ มันลงประมาณแป๊บหนึ่งผมเปลี่ยนออก <laughs> มันก็เลยได้แต้มเจ็ด อ่า ดูมาดูเลโต้ดิ แล้วเลโต้ฟอร์มค่อนข้างดีนะ มีแย่อยู่นัดหนึ่งนะ นานๆทีมีหก อ๋อ โอเคอยู่ โอเค โอเค แล้วก็จะเพิ่ม เพิ่มค่าฮันนะ อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ร้อยสามห้า อ่า ที่เหลือก็เพิ่มได้หมดเลยนะ มันใกล้ๆกันนะ อ่า แค่ในทีมนี้
เขากลับงานกลับมาจากงานก็ค่ำมาหกโมงหกทุ่มแล้วจ้ะเขาก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
เบรฟ
ไม่ได้ไปไหนจ้ะ
อ่า เบรฟนี่มันจะเด่น เด่นตรง ดี ซี กับ เอ็ม ซี นะ เอ็ม ซี เราไม่เพิ่มอยู่แล้ว ทอร์เรโต้นะ
ไม่อยู่บ้านจ้ะ
ทอร์เรโต้กับ ปาร์เกอร์
ไม่ได้คุยกับลูก
อ่า ถ้ามันอายุยี่สิบอ่ะ เพิ่มปาร์เกอร์ดีไหมนะ ปาร์เกอร์ร้อยสามสี่ อ่า เราเพิ่มปาร์เกอร์ดีกว่า เพิ่มปาร์เกอร์ได้นะ ปาร์เกอร์มัน พอมันอายุเยอะๆแล้วมัน มันปั้นค่อนยากนะ ค่อนข้างยาก มันก็จะอัด buff แบบนี้ไปเลย อ่า ก็ปั้นปาร์เกอร์ไป ค่า cross สองตัวมี มีเพียสกับฮัน แล้วก็จะปั้นฮัน เพราะว่ามันร้อยสามสาม
ไม่ตอบไม่ได้จ้ะตอน
อืม สามร้อยหกสิบสี่แล้ววะ เพียสเท่าไหร่วะ สามร้อยยี่สิบสี่ ไม่เป็นไร
และเพื่อนบอมอีกคนก็คือฟลุก
position
ล่าสุดเราไปเจอฟลุกคนที่ไปกับมือปืนฟลุกเองวันนี้ก็เปิดใจกับช่อง
อืม ก็อัดฮันไปนะ
เพราะว่าจริงๆ
ให้มันถึงร้อยสามห้า สามสี่แล้วสามห้าแล้ว
ธนวัฒน์หรือบอมด้วยเนี่ยนะคะ
นี่เท่าไหร่แล้วอะ สองร้อยหกสิบสอง
สามหมื่นบาทค่ะ
ไม่สนนะ อัดตัวเดียวไปเลย
มีการชี้แจงบอกว่าเมื่อวานก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับ
แท็ก แท็กนี้อัดปักเกอร์ได้ คามอฟเท่าไหร่ คามอฟร้อยสามห้า
บอมธนวัฒน์นะคะระหว่างที่เล่น
ปักเกอร์ร้อยสามสิบสี่
ติดรถฟลุกกลับบ้านด้วยเพราะอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่ปรากฏระหว่างทางไปเจอกลุ่มคนตายซึ่งมีอริกันอยู่แล้วเป็นอริกันอยู่แล้วเรื่องของน้อง
Aggression
ก็เลยมีการจัดให้ทางด้านของน้อง
โอเค ครบแล้ว แล้วก็มารับตัวนี้
คนตายเนี่ยคือที่บอกว่า
ใช่
เสร็จใช่ไหม
ใช่
มันก็เลยเป็นจังหวะที่
อะไรอ่ะ
บอมเนี่ยมาเจอส่วนน้องฟลุกเนี่ยซึ่งตกกระได
สองเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เดี๋ยวอัพไอ้นี้ก่อน ไป แท็ก
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าพอ
ชุดกับแท็กแท็กใส่ปาร์เกอร์
ยิงก็บอกว่าเอาแต่พูดว่ารู้สึกผิดมากไม่น่ายิงเลยทำให้
เท่าไหร่แล้ว
บอกว่าผมก็
อ่าร้อยสามห้าแล้วนะ
ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ก็อยากจะขอโทษครอบครัวคน
แท็กมันก็จะสามร้อยห้าเลยนะ
ด้วยค่ะ
ทอร์โต้ได้ไหม ร้อยหกสิบสี่เยอะไป นี่ร้อยสามห้า เราอัพเกินได้นะ ก็คือเล้งมันอยู่ร้อยสามห้าถึงร้อยสี่สิบพอฤดูกาลหน้ามันก็เหลือร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบใช่ไหม ก็อัดปาร์เกอร์ไปเลย อ่าการยิงก็จะขึ้นกับ เอ็ม ซี กับ กองหน้า กองหน้าของเราอยู่ที่ อยู่ที่ร้อยสี่สิบเราก็จะอัดตัวนี้ไปได้นะ อ่าสามารถทำโดดๆได้เลย อัด เอ็ม ซี ไป keyword แล้วก็อัด เอ็ม ซี ไปเลย นี่ มันไม่โชว์นะเรากดดูกันก็ได้นะ แต่คือเราจะอัด เอ็ม ซี แหละ ให้มันดาวพุ่งไปเลยตัวเดียวนะ ก็คือ สิบเอ็ดตัวเนี่ย เราสามารถทำเก้าตัว เก้าตัวนะ ให้มันดาวเท่ากัน เก้าตัวดาวเท่ากันก็คือ balance สิบแล้วนะ อีกสองตัวเนี่ย อีกสองตัวสมมุติเราใส่หนึ่งดาวไปอ่ะ ก็จะ balance ก็จะลดลงประมาณเหลือแปดจุดกว่าแปด แปดจุดห้า แปดจุดแปด หรือเก้าประมาณนี้นะส่วนใหญ่น่าจะเก้านะ สมมุติใส่หนึ่งดาวไปสองตัว แล้วที่เหลือดาวเท่ากันเก้าตัว อ่ะ balance ก็จะอยู่ที่เก้าแต่มันยังใช้ไม่ได้นะ เราต้องการ balance สิบ balance สิบก็คือ เราก็จะทำสิบตัวให้ดาวเท่ากัน ก็คือ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งดาวเพิ่ม ดาวพุ่ง ก็คือเราจะก็มี <laughs> เขาจะมีตอนนี้เรามีทอร์เรโต้ละ ทอร์เรโต้มันร้อยห้าสิบสี่นะลูกหน้ามันก็เหลือร้อยสามสิบสี่นะ อืม ก็อย่างนี้แหละ ปล่อยไว้นี่แหละ อันนี้ก็เกินมานิดหน่อยไม่เป็นไร ร้อยก็เหลือร้อยยี่สิบสองใช่ไหม ก็ไม่ได้ ไม่ได้เกินเยอะมาก อ่า ก็จะประมาณ เก้าจุดเก้า เก้าจุดแปด ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเซฟแผนนี้ไว้ก่อน อันนี้ฟอร์มไม่ดีเราเก็บไว้ แต่ว่าเราต้องมีสำรองไว้ต้นฤดูกาลนะ อ่า ใช้เป็น โชน กับเวโรน เอาเวโรนแล้วกัน
คือวงจรปิดเนี่ยนะคะก็จะเห็นทางด้าน
ก็ปีกซ้ายปีกขวา
เห็นบอกท้องนี่เป็นท้องสาว
อันนี้วางแผนไว้เผื่อต้นฤดูกาลหน้าเลยนะ
ใช่
ลูกก็เลย
ขุนพระเล่นไม่ดี ขุนอินเล่นไม่ดี เอา
แล้วออกอยู่ข้างทางด้วยใช่ไหม
สุกิยะ
ใช่ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดเอ่อตอนที่บริเวณการเล่นสงกรานต์ค่ะตอนประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ยนะคะก็จะเห็นหน้าหมู่บ้านเนี่ยเขามีการเล่นสงกรานต์สนุกสนานค่ะสักพักหนึ่งก็จะเห็นจุดจอดรถมอเตอร์ไซค์จากภาพช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มเนี่ยนะคะจะเห็นทางด้านของน้องเนี่ยไปนั่งรวมกับกลุ่มเพื่อนในจุดที่มีการจอดมอเตอร์ไซค์
ไว้ กับ ทากาชิ อ่า ประมาณนี้ ก็ขุนไกร ขุนอินขุนพัน ใช้ขุนพระกับขุนอิน
ไหนเอ่ย
ก็อีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไรกองหน้าหน่อยดีกว่า
และยายก็เดินโซซัดโซเซ
อันนี้คือลูกเนี่ยคลอดทิ้งตรงถนนแล้วใช่ไหม
ที่มีเอ เอ็มซีอ่า
ใช่ใช่ บางช่วงเนี่ยเหมือนมีการเอามือกุมท้องแล้วเดินเข้าไปในหมู่บ้านลักษณะ
ประมาณนี้
ตายแล้ว
นั่งแล้วก็มีการคลอดลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ
อันนี้เป็นตัวเดียวกับที่ณัฐวุฒิได้มาทีมงาน
ก็จะเซตแผนไว้
อันนี้ตัวของน้องนัท
ต้นฤดูกาล
ค่ะ
นี่ฮะเพราะจริงเราจะมีตัวของผู้สื่อข่าวในพื้นที่
ฤดูกาลแล้วพอ อ่ะ เราก็จะเก็บไว้แค่นี้ ไอตัวที่ดาวเยอะๆเนี่ย ตั้งแต่คาสโนวาลงไปเนี่ย
ตายแล้วท้องเออ
คาสโนวาลงมาเนี่ย เราขายทิ้งหมดเลยนะ
ไปนั่งเบรกริมทาง
ขายทิ้งหมดเลย
คือถ้าเป็นกล้องวงจรปิดของตัวผู้สื่อข่าวท้องถิ่นที่ปทุมธานีมา
ต้นฤดูกาลก็จะใช้แผน แผนนี้
คือจะเห็นมุมตอนที่น้องเดินเข้าไปแล้ว
เข้า เอาไว้ทำ quest ไอ้นั่นด้วยไอ้ที่
ถอดกางเกงแล้วก็นั่งยอง
เตะเอา honor อะไรเงี้ย
อันนี้คือตัว
แต่ว่า
ลูกหลุดออกมาแล้ว
มันค่อนข้างได้ยากว่ะ
อันนี้คือ
ไม่ค่อยได้อะไรด้วย
เริ่มไหลแล้ว
เตะเอาทำ quest ไปเฉยๆนะครับ
เลือดไหลออกขา ได้ไหมนี่นี่อันนี้คือตัวนั่ง
อืม ประมาณนี้แหละเก็บไว้แผนสี่
ตายแล้ว
เลยอ่ะ
คือถ้ามองในแง่ดีเธออาจจะเบรกแรง
โอเค
ลูกลูกหลุด
เออตอนแรกเหมือนใจกัน
เออว่าลูกหลุดก็คือเหมือนจะฉี่อะนะฮะข้างทางเนี่ย
ทำให้มันสวยนิดนึง
ใช่
แต่หลังจากนั้นคือ เฮ้ยแต่ลูกเธอเก้าเดือนนะคุณผู้ชมเด็กมันเก้าเดือนนี่ตัวใหญ่แล้วนะโทษนะผมไม่ได้อะไรนะคือถ้าเป็นอึเนี่ยมันต้องเล็กกว่าลูก
ใช่
แต่นี่คือมนุษย์เห็นไหมเธอ
ตัว
เป็นตัวคนน่ะอ่ะพอแล้วทีมงานไม่ต้องละอันนี้เบอร์มาหมดแล้วใช่ไหม อ่ะเบอร์ด้วยนะอ่ะพอแล้วไม่เป็นไร
คือเหมือนเอาเอา
เนี่ย แล้วเหมือนก้มดูด้วย
ใช่เหมือนเอาตัวน้องไปวางทิ้งไว้ด้วย แล้วก็มีการใส่กางเกงอ่ะแล้วก็เดินออกมา
อืม
คือจะบอกว่าคิดว่าเป็นอึเนี่ยเป็นไปไม่ได้
น่าจะประมาณนี้
มันคือมนุษย์เป็นตัวคนคนแล้ว
อ่าฤดูกาลหน้าเราก็จะเก็บไว้เจ็ดตัวนะครับ
วงจรปิดมาน้องไปเล่นน้ำต่อ
แผนประมาณนี้ แล้วก็ซื้อเพิ่ม เอ็ม ซี สองตัว ครับ ดี ซี สองตัวแค่นั้นนะครับ
ตัวนั่งยองๆอ่ะ นี่
อันนี้ก็ balance เจ็ดจุดเจ็ด แล้ว เจ็ดจุดสี่ แล้วนะ ไม่แย่นะ
ตอนสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยจะเห็น
ก็กลับมาแผนหนึ่งใหม่
แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเริ่ม
อ่า
เอ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ย
แล้วก็ใช้
อยู่ตรงบริเวณจุดที่น้องเนี่ยไปนั่งเบรก
ตัวนี้
จริงๆเพื่อนมาถามน้องเธอเลือดที่ไหล
ก็เดี๋ยวเราขายตัวนี้ออกเนาะ ก็เอาตัวนี้มาแทน ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งน่าจะขายออกแล้วนะ ไม่เกินสองชั่วโมง เดี๋ยวเราค่อยมาอันนี้ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่ม กดบัฟสไตล์
สถานที่จริงครับเปิดขึ้นมาเลยครับ วันนี้ทางตำรวจเองเนี่ยเขายังสอบ
นี่ ก็เดี๋ยวค่อยบัฟประมาณสายๆนะ
เราไปเจอกับคุณตะวัน
แล้วก็ฝึก แล้วก็ฝึกเหมือนเดิมที่เราเคยฝึก
คืนช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม มี
อืม ก็จะเป็นใช้ทีมเพย์นะ เพราะว่านัดชิงอีไลท์แล้วก็จะใช้ทีมเพย์ นี่ประมาณนี้ แล้วก็จะใช้ประมาณนี้ ผมมีตั้งสามร้อยหกสิบสามอันนะ ไม่รีบนะ ก็ผมจะใช้ buff attack นะ
ก็ไปเจอกับปิยธิดาซึ่งปิย
buff ไปเลย
ภาพวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเอาวงจรปิดขึ้นมาก่อนจะปล่อยเสียงพี่เขาก็ได้
เน้นแบบ attack ขอดูคู่ต่อสู้หน่อย คู่ต่อสู้คิดว่า
นั่งซีดอยู่
ตึงไหม
เป็นลิ่มๆจากหว่างขา
อ๋อ อันนี้เราเคยชนะแล้วนี่ น่าจะคนนี้แหละ คาริม อีกคนหนึ่งแปดสิบเอง โอ้ยสบายนะ ไม่ต้องอัพเต็มก็ได้นะ เราเคยชนะในคัพมาแล้ว เขาไม่ active นะ แต่คู่ต่อสู้ ไอ ดี อื่นเขาค่อนข้างแบบ สู้นะ เนี่ยเดี๋ยวเราถล่มไปเก้าหนึ่งมาครั้งหนึ่ง โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็ ขายตัวที่เราไม่เอาใช่ไหม แล้วก็ปล่อยเยาวชนด้วย เราก็จะปล่อยเลย มันไม่ใช้แล้วก็จะปล่อย เพราะว่ามันมีผลในการจับคู่ จับคู่ไอ้อะไรนะ จับคู่ฤดูกาลหน้านะ อ่า โอเค เหลือ quest อะไรต้องทำไหม ก็มี ผมเหลือประมาณสามสิบแต้มนะ อีกสองวัน มันก็ได้ยี่สิบแต้ม อ๋อ เดี๋ยว เหลือก็ชับมิด อันนี้ต้องเล่นกับเพื่อนนะ win friendly match เนี่ย อันนี้เล่นกับเพื่อนไม่ได้แข่งกับสมาพันธ์นะ เล่นกับเพื่อน ก็เดี๋ยวผมว่างผมเล่นแหละ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะได้สี่แชมป์นะ ลีกแล้วก็สบาย นี่ลีก แทบจะจองทั้ง ทั้งแถบเลยนะ อ่า คืออาจจะยิงไม่เยอะนะ เพราะว่าผม ผมเอานักเตะไปฝึก ผมไม่ได้เอาเล่นแบบเต็ม เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วย ครึ่งหนึ่งผมเปลี่ยนออกนะฮะ เออ
เขาไม่เชื่อเป็นเมนเพราะเห็นเลือดเป็นลิ่ม
โดนยิงบ้างนะ สี่ลูกเนี่ย เพิ่งมาโดนยิงเนี่ย เพราะนักเตะไปฝึกนะ มันก็เลยโดนยิงนะ แต่ก็ไม่แพ้อะ <laughs> อีไลท์อ่าดู
ออกแล้วแล้วกู้ภัยมาแล้ว คือทางด้าน
อันนี้ก็นำอยู่ประมาณแปดลูกนะ คนที่สองก็ตกรอบไปละ คนที่สามก็น่าจะตกรอบวันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวคนที่สี่ อันนี้คู่ชิงเรา
กู้ภัยเข้ามาแล้ว
โอ้สิบห้าลูก ไม่สามารถยิงได้หรอก นัดเดียวสิบห้าลูก อย่างมากก็สิบสอง แต่ยิงได้เยอะสุดที่เคยเล่นมาก็ประมาณสิบลูกนะ ที่เคยเล่นนะ ไม่รู้บางคนอาจจะได้สิบเอ็ดสิบสองก็ได้นะ บางคนที่เข้าโหดๆ แต่คือเราไม่ได้อัดอัดเต็มไง อ่า คนอื่นเขาอาจจะอัดร้อยแปดสิบแล้วข้างในสามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ แต่ของเรามันแค่ ของเรามันแค่ร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบแล้วข้างในก็สองร้อยกว่าเอง นิดๆหน่อยๆนะครับ เราไม่ได้ทำ full ขนาดนั้น มันก็ได้แชมป์แล้ว ก็เทคนิคง่ายๆก็ประมาณนี้นะ เวลาเราทำทีมแบบ ทำทีม เพื่อเจอคู่แข่งที่มันง่ายขึ้นนะ อ่า เนี่ยฤดูกาลหน้าผมก็จะเจอประมาณนี้แหละนะ ตอนนี้ผมเท่าไหร่นะอ๋อทีมที่ผมทำ เดี๋ยว save แผนก่อน อันนี้ save แผนแรก อ่า เราจะขายนักเตะออกเหลือประมาณนี้ใช่ไหม นี่ อ่า ประมาณ เจ็ดสิบจุดห้า นะ มันก็ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็จะเหลือ ห้าสิบจุดห้า ประมาณนี้ แล้วก็จะเจอคู่แข่งที่มันง่ายขึ้นนะ อ่า มันไม่ได้ง่ายมากนะ แต่เขาบางคนเขาก็เติมสู้อะไรอยู่นะ ไม่ได้ง่ายหรอก ยากอยู่ ถ้าไม่คุมก็แพ้ได้เหมือนกันนะ เออ อย่าประมาท อย่าประมาท บางคนเขาก็สอดไส้มา อะไรอย่างนี้นะ แต่คือผมอยากได้แชมป์ไง ผมไม่ได้อยากแพ้ ผมก็ <laughs> ผมก็ทำ แล้วผมเพิ่งมาอัพเจ็ดตัวนะ ปกติผมทำแค่หกตัวแล้วมันทีม balance ไง มันไม่ได้มีผลอะไรมากหรอก balance อ่ะ มันก็จะเพิ่ม เพิ่มในลีกประมาณ คุณภาพประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ หรือว่า elite ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ คุณภาพ แต่มันก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำ balance ไหม แต่คู่แข่งเราเราอ่ะ เขาต้องทำ balance อยู่แล้ว เพราะว่าไม่งั้นเขาก็สู้เราไม่ได้นะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ เม้นกันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเม้นกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ